เช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ นะครับ ก็ในเช้าวันนี้หลวงพ่อท่านเจ้าวาดพร้อมคณะสงฆ์วัดท่าซุง ก็จะเข้ากราบสักการะพระเถระผู้ใหญ่ของจังหวัดอุทัยธานี ที่วัดมณีสถิตกปิฏฐารามหรือวัดทุ่งแก้วนะครับ ในจังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวเวลาประมาณสักเกือบสิบโมงก็จะออกเดินทางครับ
จะมีฝ่ายของ ทรัพยากรธรรมชาติ ห้องทำไปสองห้อง สามแสน ห้าแสน ขอข้างมา
ครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อ นั้นนะครับวัดมณีสถิตกปิฏฐารามแห่งนี้นะครับได้มีการ นั่นก็เป็นผลผลิตมาจากวัดมณีสถิต ก็คือคณะสงฆ์จากวัดจันทารามจังหวัดอุทัยธานีนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุน ในการที่จะสนับสนุนส่งเสริม ยังขาดอีกประมาณสองนะครับขอเรียนเชิญผู้แทนได้ร้องสักครู่หนึ่งนะครับ ปกครองของคณะสงฆ์พระสามทุกรูปนั้นได้เรียกว่าเป็นผู้ให้ทุนให้ทานให้โอกาสที่ นะครับ วัดมณีท่านนะครับ ได้ถูกบันทึกไว้ด้วยภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาที่รักษาไว้ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าจัดเลี้ยงก็เพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวัง